ครับวันนี้อยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับศูนย์รังสิตนะครับก็มาส่งชุดสองคูณสองที่มหาลัยให้กับกิจการนักเรียนนักศึกษาวันนี้ อยู่ในมหาลัย <laughs> บรรยากาศไม่ค่อยคุ้นเคยตอนนี้เราอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นข้างบนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับมาเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวโหลดของ ขึ้นลิฟต์นะครับน่าจะไปทีละคัน ทีละคันใช่ไหมพี่ ใช่ทีละคันไปทีละคันครับ โอเควันนี้มีน้องๆนักศึกษา มาเป็นกำลังใจโอเคครับ อันนี้น่าจะตื้นแน่เลยเนี่ย อันนี้ หกสิบหกสิบร้อยยี่ มันได้เท่าไหร่ครับเก้าร้อย
อะไรนะ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เก็บของแป๊บ ตอนนี้เอาอีโต้นะครับมาให้น้องๆนักศึกษาได้ใช้งานกันแล้วก็ มีตู้ พี เอส สิบห้า ครับน้องๆเขาจะได้ใช้ พี เอส สิบห้า กัน ตัวนี้ในเซตนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมอุปกรณ์ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ ตั้งแล้วก็ทดสอบเทสให้กับน้องๆเขาได้ใช้งานกันครับ
อกหักดังเพราะอารมณ์มันจอเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกแบบเธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ้ยทนไม่ไหวอก
นี่ น้องๆก็ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวกัน เออ เราต้องเป็นความหวังให้เด็กๆ เดี๋ยวไปรอชมตัวเอง ความบันเทิงอย่างเดียวเลยใช่ไหม น้องๆน้องๆคือสร้างความบันเทิงอย่างเดียวเลยใช่ไหม <laughs> ไอ้เพชรเสาอากาศอยู่ไหนวะ สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สวัสดีครับเช็ค one two เฮ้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 ที ทีที อ่าโอเคตอนนี้เราต่อระบบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ test อ่าเต็มระบบให้น้องๆเขาได้ฟังแล้วก็เดี๋ยว เราจะมาสอนงานกันอ่ะโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Guess who's back?
ใช้งานใช้งานจริงต้องเปิดดังขนาดนี้ไหม
แล้วแต่งาน ถ้ากลางแจ้งก็เปิดดัง
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะสอน ต่อระบบเลยใช้งานที่ถูกต้องเราก็ต้องรู้จักหลักการในการใช้งานก่อนถ้าเกิดเรา
ครับ
เราใช้ผิดวิธีอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลง นะครับทีนี้ในการใช้งานเบื้องต้นที่อธิบายเรื่องของวงจรนิดนึงนะครับวงจรในการใช้งานเราจะเริ่มต้นที่มิกเซอร์อ่ะที่มิกเซอร์นะครับไอตัวนี้เรียกว่ามิกเซอร์อ่ามิกเซอร์ อันนี้ไม่ใช่โซดาไม่ใช่น้ำเปล่านะอ่าต้องคนละอย่างกันนะคนละอย่างกันต้องทำความเข้าใจนิดนึง อ่าตัวนี้เป็นมิกเซอร์ใช้สำหรับผสมเสียงนะครับใช้ผสมเสียงผสมเสียงเสร็จปุ๊บก็จะส่งสัญญาณมาที่ Equalizer คือตัวนี้อ่าข้อที่หนึ่งตรงนี้ สอง ข้อที่สองตัวนี้ อ่าสาม ข้อที่สามตัวนี้ แปดอ่ะสีแดงเข้า
แดง
R เห็นไหม R แดง R ดำ L เสร็จแล้วโอเค ทีนี้ต่อมา ตอนนี้จะต้องไปเสียบที่แอมตัวไหนแอมเบสหรือกลางแหลม
เบสครับ
แอมเบสข้างไหนครับ
ข้าง B
อ่า B คือขวาอ่าโอเคเลยครับทีนี้อันนี้เป็น อ่าโอเค แหมเล่นมุกก็ไม่บอก สอง อ่านี่ครับ อ่าดูไฟก่อนไฟดับไหมโอเคดับไฟได้ไหมครับอ่าโอเค โอเคพร้อมใช้งานครับ ทีนี้ต่อมานะครับ หลังจากตัวเนี้ย อ่าขึ้นมาที่ลบห้าตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยขีดแดงๆตัวเนี้ยนี่มันจะมีลบห้าตัวเนี้ยอ่าลบห้า แล้วก็เลื่อนขึ้นมาให้ถึงลบห้า อ่าเวลาปิด สไลด์พวกนี้เอาลงให้สุดนะครับ volume ลงให้สุดนะครับ volume ให้สุดแล้วก็ไล่ปิดครับหกห้า สี่สามสองหนึ่งนะครับไอ้ที่ปิดอยู่ตรงนี้นะครับไม่อยู่ตรงนี้นะ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ดูดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวสับขาหลอกกัน อ่าอันนี้ขึ้นปุ๊บนะครับไม่ต้องกลัวหอนนะครับ เห็นไหม แต่ก่อน เดินผ่านวิดวัดวิดวัดใช่ไหมครับอืมทีนี้ในการใช้ไมค์วิธีใช้ที่ถูกต้องที่พี่บอกทำไงครับหนึ่งเอาไมค์เข้าใกล้ปาก มากที่สุดสองเช็คให้เสียงดัง ไว้ ใช่ไหมครับเช็คให้เสียงดังไว้พอดังแล้ว เราจะทำอะไรกับมันก็ทำได้ เสียงไมค์ เพิ่มเข้าไป อยากให้เสียงกลางมันชัดๆก็แค่ลดเบส จะใช้กี่ช่องจะรวมกี่ช่อง ความดังจะต้องไม่เกินที่ สีเขียวอ่ะลองแต่งเสียงให้เป็นเสียงที่ตัวเองชอบสิ เสียงไมค์ของตัวเองอ่ะ อ่ะดูนะ อันนี้เก็บเข้าไปแล้วเนาะ เราประกบเข้าไปครับมันจะมีร่อง อ่ะประกบเข้าไป ตรงนี้ ตรงนี้ปีกผีเสื้ออ่ะดูตรงนี้นะไปดูข้างๆปีกผีเสื้อประกบ แทบเขาเนี่ย แล้วก็บีบล็อก ครับ นี่ เห็นไหม
เออแบบว่าเป็นกระเป๋าลากอะไรอย่างเงี้ย ตากแดด
อันนี้ก็ด้านหน้าไม่มีตะข่าย
เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยอะ ตากแดด ยกขึ้น ไม่
ยกคนเดียวกล้ามขึ้นเลย
อ่ะเสร็จแล้วครับ นะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไลน์ ไอ ดี พงษ์พิทักษ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง P O N G P I T A K หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ